พุฒจุ๋ยลุยเรื่องบ้าน อี พี สองครับ
นี่ลุยจริงๆนะ
ลุยจริงๆ
จุยเจอ reflect อีกแล้ว ไม่ได้เลย
เธอเธอเดี๋ยวค่อยตรวจ
โอ
ไม่ได้เลย
้ย
คุยก่อน
อะไร
เป็นแขกยังต้องมาทำความสะอาดให้
น้องน้อง
ฮะ
ปูกระดาษโปรเทคพื้นข้างบนให้ด้วยนะ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ไปช่วยพี่เขาด้วยไปไป
นี่คุณไม่สงสัยหรอว่าผมใช้อะไรกวาดพื้นให้คุณเนี่ย
ไป เฮ้ยคุณข้างนอกมา
พี่เป้
ฮะ
อันนี้ใช้กวาดพื้นไม่ได้นะ
โอ้ย
ผมบอกเลยว่าบันไดนี้เป็นบันไดแสนแพงมันเป็นบันได หินอ่อน
บางคนก็อาจจะชอบกระเบื้องก็แล้วแต่แต่นี่
คุณชอบหินอ่อน
ดันชอบหินอ่อนอ่ะ
ฮะ
ผมบอกเลยว่าบันไดเนี้ยสามารถสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่ง
ไม่ถึงขนาดนั้นถ้าเราเลือกร้านดีๆนะไปแหล่งที่เขาถูกจริงๆไม่ถึงแสน
โอเคโอเค โหดมากบ้านหลังนี้โหดมากมา
พุฒจุ๋ยลุยเรื่องบ้านครับ อี พี สอง มาดูชั้นสองกันครับเราตกลงกันแล้วว่าคือพื้นเราเนี่ยแพงมาก
บันไดจะเป็นหินอ่อนแต่พื้นพื้นบ้านเป็นกระดาษ
เรากลัวพื้นเราเป็นรอยไงเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยคือตลอดการใช้งานนะ
ปูกระดาษ
ยี่สิบสามสิบ ปีเราก็จะปูกระดาษ
อีบ้า
แต่พื้นสวยมากจ้าเอาเอานั้นออก
นี่ก็ได้นี่ดูนี่ก็ได้
ออกก็ได้ <laughs> จะได้ใหญ่ๆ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 
อ๋อโอเคโอเค
นี่
เป็นเอ่อ hybrid engineer
ใช่ ห้องแรกที่จะพาไปดูครับเป็นห้องพระ
โอ้
ห้องพระนี่คือหิ้งพระ
ความที่แบบบ้านเก่าเรามีแค่โต๊ะหมู่บูชา
ครับ
ก็เลยแบบว่าเอ้ยห้องพักของบ้านใหม่อ่ะเราต้องทำที่ไว้ให้ท่านแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จะเป็นหินทับ
หินทับหินอ่อนเหมือนกัน
หินอ่อน
หินอ่อนอีกแล้วบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยหินอ่อน
ก็ชอบหินอ่อน
พุฒไม่ชอบหินอ่อนพุฒไม่ชอบหินอ่อน
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
บ้า
ตังหมดแล้วตังหมดแล้วตังหมดแล้ว
อ่ะ
แล้วพูดจะรู้สึกว่าใจอ่อน
ห้องนอนพี่เป้ก่อนนะ
ห้องนอนพี่เป้ห้องไหนอะห้องนอนพี่เป้อยู่ข้างล่างไง
ห้องนอนเป้อยู่นี่ไง no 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 ห้องนอนเป้อยู่นี่มาเปิดตัวห้องนอนพี่เป้ก่อน
นี่
ห้องนอนพี่เป้ต้องอยู่ในสุด เพราะว่าจะได้วิวสวยสุด คือท่วมสวนอย่างเงี้ย
อันนี้
เออ
เป็นห้องนอนสามครับเป็นห้องนอนแขก
ซึ่งเดี๋ยวพี่เป้อาจจะเอารูปมาติดไว้แล้วจะเอาของเครื่องใช้มาวางทั้งหมด
เวอร์จริงๆ
แล้วก็พร้อมที่อยู่ตรงนี้
นี่เป็นห้องนอนแขกถ้าพี่เป้จะมาอยู่นะผมขอแค่พี่เป้ซื้อเตียงแอร์ทีวีที่นอนซื้อผ้าห่ม
เอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวไปนอนห้องพุฒก็ได้
อ๋อห้องผมก็เตียงก็ยังไม่มี
สามวันนี้เป็นห้องสามนะฮะ
ส่วนข้างหลังนี่เป็นออฟฟิศเราเองฮะออฟฟิศ แอค ไนน์ Thailand ครับที่ผลิตละครเรื่องอะไรฮะที่ผลิตละครเรื่องอะไร
ว้าว
จังหวะหัวใจไม่สะอาด
เราทำลืมชื่อละครตัวเองฮะยังรู้เลยอ่ะจังหวะนั้นอ่ะ
กำลังคิดว่าพูดพูดชื่อบริษัทผิด
แอค ไนน์ Thailand ไงผิดตรงไหน
อ๋อ
แอคไนมันใช่ชื่อ account ชื่อบริษัทก็คือแอคไนเฉยๆ
ก็ แอค ไนน์ Thailand ไง
อ่ะตีกันตีกันตีกันเนี่ยห้องตรงนี้แหละ
เธอมานอนห้องนี้เลยเธอไม่ต้องไปนอนห้องใหญ่
ไปดูห้องสอง
ห้องสองพี่ออนจองเพราะพี่เป้จองห้องนี้แล้ว
ใช่ไปจองนี้
ห้องสองก็เหมือนห้องสามนั่นแหละ
มันเป็น twin
ทางนี้ฮะ
โครงสร้างมันเท่ากันใช่ไหม
ใช่
ใช่ต่างกันแค่แบบเหมือนกระเบื้องสีห้องน้ำห้องน้ำใหญ่เหรอวะชิ
ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ใหญ่กว่าคอนโดพี่เป้อะ แต่ตรงนี้แต่ตรงนี้ต้องมีกระจกป่ะหรือว่าปล่อยอ๋อไม่งั้นมันจะน้ำกระเด็นนะ
มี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 กระจก
มีหลายอย่างที่ยังไม่มาเลยครับก็ถ้าเกิดว่าใครได้ดูพุฒ จุ๋ย ลุยเรื่องบ้านก็ถ้าอยากจะสนับสนุนก็ได้นะฮะ
ลุยเรื่องบ้าน
เพราะว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่าบานมากเตียงโซฟาโต๊ะกินข้าวทีวี
เออ
อีกเยอะมากเลยฮะ
หอมทุกอย่างตรงนั้นแหละ
พื้นที่ตรงนี้ครับ
safe ใน safe
เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของเราสองคนเท่านั้น
พื้นที่ของผมครับผม
โอ้ย
นี่นี่นี่มาดูตรงนี้เลยตรงนี้ไม่ต้องดูดิห้องนอนอยู่นี่เลยนะ
ห้องนอนของพวกเราเองบอกเลยว่าบ้านเสร็จแล้วเตียงยังไม่
คุณจะนอนอย่างนี้เหรอ
ที่รักเราก็ต้องนอนกันอย่างนี้
ดูครับภรรยามานอนสิครับ
ไม่ไม่ไม่
นอนเนี่ย
หนูไม่ทุ่มเทอย่างนางหรอกนะ
มัน
ให้รู้ว่าเออนอนอยู่ตรงนี้
มันเป็นกระดาษใหม่
ไม่เอาหมู
ตังไม่มีจะซื้อเตียงไงเราก็ต้องนอนอย่างนี้ไปก่อน
ที่ที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาอยากได้สปอนเซอร์เตียง
เอา
<laughs> เตียงจ๋า ไม่มีเตียงนอนพื้นไปก่อนที่พูดนี่คือเรื่องจริงนะคือ
ยังไม่มีเตียงจริง
ไม่มีเตียงจริงคือตอนนี้งบมันบานมากอย่างที่บอก
ก็เลยจะทำทีละอย่างอ่ะ
อ่าให้เสร็จก่อน
ใช่
คือบ้านเสร็จก่อน
ให้โครงสร้างก่อน
อะไรที่ไม่จำเป็นอะไรเงี้ยเราก็ค่อยไว้ทีหลัง
แล้วเดี๋ยว อย่าเพิ่งซื้อ
ทีวงทีวีไหม
ทีวีไม่มี
คือนอนอย่างเดียวเลย
ใช่นอนอย่างเดียวเลยเราจะได้แบบมีสมาธิกับการนอน
มีโซฟาอยู่ตรงนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีโซฟาแต่ว่าจะมีเก้าอี้ที่นั่งเล่นๆอ่านหนังสือ
อ่า
อ่านหนังสือก่อนขึ้นเตียง
ใช่
เสร็จแล้ว
ชอบตรงที่จุ๋ยพุฒเขาก่อนขึ้นเตียงเป้คิดภาพนะ
เป้ทะลึ่งอ่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น
แต่แยกเลยให้มันเป็นสัดส่วน
ใช่เพราะว่าพุทธชอบดูบอลเสียงดังไงการสร้างบ้านเนี่ยสร้างมาจากอุปนิสัย
แยกเป็นสัดส่วน
พฤติกรรมอ่า
อุปนิสัยอะไรของเราจริงๆ
ไม่แต่ว่าเราไม่มีประตูตรงนี้นะถ้าเขาดูบอลเสียงดังมันก็เข้าไปอยู่ดี
มันก็ยังดีกว่าที่ดูตรงแบบปลายเตียงเลยไง
แต่แต่ยังนึกภาพไม่ออกว่าอันนี้อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
top เป็นหินอ่อน top เป็นหินอ่อน
อ๋อ
นะ
อ่อนนะ
อันนี้เบาะเบาะอันนี้เป็น bay window
พี่เป้ ผมบอกแล้วว่า หินน่ะถ้ามันรวมกันหลายๆหินน่ะ ราคามันไม่ธรรมดา
ทั้งหมด top ทั้งหมดนี้เปิดเผยราคาก็ได้สามหมื่นกว่าบาท
ทั้งบ้านเนี่ยนะสามหมื่นกว่าบาท
top
จริง
top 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 ตอนเนี้ย
เพราะว่าห้องนี้
top ที่เป็นห้องพระห้องนี้
อ่า
อ๋อแสดงว่ามีความมุบมิบงบอะไรบางอย่าง
อะไรอย่างนั้น
อ่ะอันนั้นเป็นโซนห้องนอนแล้วห้องนั่งเล่นต่อไปเป็นห้อง walk-in closet ครับ
โอ้
นี่
ไปทางไหนทางนู้นก่อน
ถ้าทางนี้คือห้องจุ๋ยอันนี้ให้ดูแบบมีพลาสติกก่อนนะ
เฮ้ยอันนี้ ห้อง walk-in closet ของจุ๋ยสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่ง
เฮ้ยแย่
ไม่เวอร์
ได้หลายหลังแล้วเนี่ยนั่งนับไปห้าหลังแล้วเนี่ย
จริงๆนี่
เวอร์จริงๆเวอร์จริงๆ
ส่วนอันนี้ก็เป็นของของผมเอง
ของพุฒก็สร้างได้อีกหลังหนึ่ง
ก็ถ้าเสื้อผ้าก็ถ้าเสื้อผ้าจ้าเต็มก็ไม่ต้องไม่ต้องมาขอใช้ตู้เสื้อผ้าเขา
โอ๊ยจ้าไม่รู้หรอกเขามาแอบไว้ตอนไหนจ้าก็ไม่เห็นหรอก
ยัดยัดทุบๆเข้าไป
จริง
อ๋อเขาเปลี่ยนโทนสีไม่เหมือนกันนะห้องนี้จะดูดำๆนะห้องนู้นจะไปดูทองทองนะ
ใช่
เออเออ
อ่า
เป้อะไรอ่ะ
คุมโท น
เดี๋ยวจะเปิดตัวให้
ทำเหมือนเป็นคนบ้านนี้
เชิญครับเชิญครับ
ให้นางร้อนๆอยู่ในบ้าน อยากแลบอยู่นะ
รอเนี่ยรออยู่คนเดียวเนี่ย
อันนี้
เมื่อกี้นะถ้าถ้าคุณเปิดมานะคุณจะเห็นภาพอะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
อ่ะ
ผมเนี่ยอุตส่าห์ลงไปในนี้
อ๋ออ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ห้า
ผมอุตส่าห์นอนอาบแบบเซ็กซี่แบบเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้เป็นห้องน้ำ
โอ้
เห็นไหมเอาเอาข้างล่างอ่ะเอาอันข้างล่างอันใหญ่อ่ะ
นะเมื่อกี้อุตส่าห์เปิดตัวอลังการแบบเซ็กซี่
ดีไหมแล้วอันนี้ไปอยู่ข้างบนเอ้ยไปอยู่ข้างล่างเลยไหม
อันนี้ไม่เข้าเนาะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ไปแลกกับข้างล่างไหม
รู้สึกไหม
รู้สึก
สวยมันไม่มันแปลกๆไหมแต่มันแปลกๆป่ะมันดูมัน
ไม่เข้าอ่ะ
พี่ว่ามัน
ดู
ใช่มันแปลกๆ
มันอุ่นอุ่นอุ่นแล้วนี่มันมาแข็งอันเดียวอะ
เรียบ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 แล้วสวยเลยนะอันเนี้ยไม่ต้องมีด้วยซ้ำมันมัน
แต่ว่าหรือไม่ก็ต้องหาอันที่เรียบๆอ่ะ
มันสวยเพราะว่ามุมนู้นสวยแล้ว
แต่หนูว่าเอาไปลงไปข้างล่างอะลองไปแลกดูอาจจะดีก็ได้เออ
ห้องน้ำใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เอ่ออันนี้ก็เป็น shower ที่คุณจะลงอาบกันได้สองคนเหรอนี่มันเล็กไปเปล่า
ก็ซ้อนกันไง
ฮะ
ก็ซ้อนกันไง
อืมตอนน้ำล้นนะฮะแต่ว่าตรงตรง shower อาบน้ำนี่ยิ่งใหญ่อลังการมากมากแล้วก็โป๊เปลือยอยู่ตรงนี้มีกระจกโอ้โหดูแบบ
ใช่
ดูจักรจี้จริงๆนะเนี่ยดูจักรจี้อ่ะ
มันอยู่กันสองคนนี่มันอยู่ในส่วนของห้องนอน
ไง
จักรจี้อ่ะ
ห้องน้ำนี่ อันนี้ก็ หินอ่อน
ก็ผม ไม่มีส่วนไหนที่ไม่เป็นหินอ่อนอ่ะผมเห็นว่าก็หินอ่อนหมดอ่ะ
หินอ่อน
พี่โมอันนี้คือกระเบื้องลายหินอ่อนแต่แต่เป็น brick slab
อ่าลายหินอ่อนเฉย อืมและนั่นน่ะแล้วนั่นน่ะตรงเคาน์เตอร์อ่ะ
หินอ่อน
ไม่ใช่
นี่ก็หินอ่อน
หินอ่อน
ตรง ตรงเขาตรงเคาน์เตอร์อ่ะเป็นหินสังเคราะห์
หินอ่อน
อ่า
ซึ่งมีความแพงกว่าหินอ่อน
ซึ่ง แพงกว่าหินหินอ่อนอีกให้ดูกันคร่าวๆครับนี่คือเรือนหอที่สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราสองคน
อ้าวนึกว่าของเรา
ของเรา
สี่สี่คน
ของเราสองคน
นึกนึกว่าของเรา
ของเราสองคนซึ่ง
ของเราไงของเรา
ผ่านมาแล้วสองปีเฮ้ยพี่ อดออกทีวีเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
บาง
ปีหน้าจะได้อยู่เปล่าเนี่ย
อยู่ต้องอยู่แล้วแหละ
อีกสองเดือนเสร็จ
คือถ้าไม่ถ้าไม่ได้อยู่ก็ ขายทำเสร็จแล้วขายแล้ว ทำเสร็จแล้วเราขาย
โอ้ยใครจะซื้อเราเป็นความชอบของเราอ่ะ
โอ้
อ๋อเอาก็ไม่แน่นะ
ยไม่ได้สิต้องอยู่ต้องอยู่แหละ
ก็ไม่แน่นะ
เราไม่มาซื้อหรอ
เออ
เอามาว่ากัน
เอาละเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะฮะเอาใจช่วยเขาสองคนด้วยกันแล้วกันเนาะ
ครัช
เอออย่างงี้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ
เยอะทีวี พุฒ จุ๋ยลุยเรื่องบ้าน
พุฒจุ๋ยลุยเรื่อง
พุฒจุ๋ยลุยเรื่องบ้านกลับมาแล้ว
กับเยอะทีวี
อ๋อแล้วพุฒจุ๋ยทำจะว่าอะไร
เยอะทีวีหรือเยอะทีวีพุฒจุ๋ยรู้เรื่องบ้านหรือ
อ๋อเยอะทีวีพุฒจุ๋ยลุยเรื่องบ้านเอออย่างนี้ก็ดีนะ
เออเออได้ได้ได้
เออมันก็ดูดูโอเคนะ
อ่าได้
เยอะ
โอเค
ได้ได้
ทีวีพุฒจุ๋ยลุยเรื่องบ้าน
พี่พูดพี่พี่กับคิรินพูดเยอะทีวีเดี๋ยวผมกับจุ๋ยพุฒจุ๋ยรู้เรื่องบ้าน
โอเค โอเค
อืม
สามสี่เยอะที่เยอะสิเยอะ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 สามสี่เยอะทีวี
พุธ พุธ
ดูทำได้ดูทำได้เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วก็เยอะทีวี
โอเค อ่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเยอะทีวี
ไม่ทันมือไม่ทัน